ฝันเห็นคนปีนรั้ว ฝันเห็นคนปีนรั้วแปลว่าอะไร โอ้ ตายละ มีคนอิจฉาริษยา มีคน อันนี้จอมมาร มีคนเนี่ย คิดร้ายท่านอยู่ อันนี้เป็นผู้หญิงสาวงามนะคะ All tie up ถูกคนมัด มีคนคิดร้ายคุณเนี่ย เหมือนอยากจะกลั่นแกล้งคุณ มีคน envy มีคนอิจฉาริษยาคุณ คุณมีพระแม่ตรีศักติคอยให้การปกป้องคุ้มครอง เนี่ยตัวคุณนะโดนจับมัด มีคนอิจฉา มีคนคิดร้าย คุณมีพระแม่ตรีศักติคอยปกป้องคุ้มครอง คุณเป็นคนมีความกล้าหาญ คุณเป็นคนที่มีจินตนาการและความสวยงาม เพื่อนเก่าอิจฉาริษยาคุณอยู่ค่ะ ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีเพื่อนเก่า ศัตรูเก่าคอยอิจฉาริษยาในตัวของท่านอยู่ เลขนำโชค สาม เจ็ด สาม เจ็ด รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ